A play date to you, you, you.
<sighs> สวัสดีทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวผมช่อง StingyTheGame ครับ วันนี้นะครับก็เรามาอยู่ในช่อง StingyTheGame ครับ ทุกคนน่าจะสงสัยว่าผมเป็นอะไรไปนะครับ ผมป่วยนะครับ ช่วงนี้ผมหน้าหน้าเหลืองนะครับดูคุณคุณก็ดูหน้าผมดีหน้าผมไม่ค่อยป่วยอ่ะไม่ค่อยสบายดีอ่ะหน้าผมยังหล่อเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ช่วงนี้ผมก็ต้องเล่าเรื่องให้ฟังนะครับ ครูมีเรื่องอยู่ว่าคุณครูอ่ะสั่งงานมาเยอะจนทำไม่ไหว แล้วก็ทำจนนาน แล้วผมดูสภาพเหมือนคนป่วยดิ คุณคุณซูมหน้าให้ผมดิใช่คุณดูหน้าผมดิ อืมเอาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็มา cast เกมอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายจริงๆนะครับ ช่วงนี้ผมป่วยนะครับ เออ เราเล่นไปกันเลยนะโอ้คนดูก็ดูเยอะมากนะครับ คนดูก็เยอะมากๆจะบอกทุกคนก่อน ทุกคนไปโรงเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมไปโรงเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมส่งงานให้เราด้วยนะครับ คุณก็ด้วยนะครับ เวลาคุณอ่ะอ่านหนังสือเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมกลับไปบ้านทำการบ้านด้วยนะ ก็ทุกคนเออไอหัวแดง นี่หัวแดงครับ คุณคุณหัวแดงครับ อย่าลืมทำงานวิดีโอเสร็จอย่าลืมส่งพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ผมไปนะครับ แล้วคุณก็ด้วยนะครับ คุณจับปลาเสร็จแล้วอย่าลืม เอ้าผมไม่ผมไม่ซื้ออ่ะ ผมป่วยอยู่ เนี่ยเนี่ยผมป่วยมากขนาดไหนเนี่ยผมป่วยขนาดไหนเนี่ย เนี่ยเรียนมาทั้งวันเนี่ย เออ ขอโทษครับ ขอโทษครับคนดู ขอโทษครับ ขอโทษครับคนดู ขอโทษครับเอ้ยทำอะไรอ่ะ อย่าลืมจับปลาเสร็จ คุณครับ คุณอย่าลืมจับปลาเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไปกลับไปบ้านอ่ะ ไปบอกพ่อแม่ให้เรียนออนไลน์ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายเนี่ยดูสภาพผมดิ เราต้องไปหาหมอเนี่ยให้หมอรักษาช่วยเราได้ ไปหาหมอก่อนละทุกคนก็อย่าลืมทำงานวิดีโอด้วยนะครับผม ผมขอไปไปหาหมอนะครับ เพราะหมอเขาจะช่วยเราได้ จะกลับให้มาเหมือนเดิมนะครับ เออโอเคนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ นี่ร้านพิซซ่า นี่ร้านพิซซ่าเลยเนี่ย ร้านพิซซ่าที่เราเคยกินนี่ เจ้าของร้านขอกินพิซซ่าหน่อยนะครับผมป่วยนะครับผมป่วยนะครับ เออขอป่วยครับอ้าว ที่ไหนเนี่ย เออ คุณก็อย่าลืมทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมกินอะไรเสร็จแล้ว อย่าลืมไปเรียนออนไลน์ด้วยนะครับผม เออ คุณก็ด้วยนะครับ คุณเป็นคนที่เป็นพนักงานอะไรพนักงานทำพิซซ่า อย่าลืมไป อย่าลืมไปเรียนออนไลน์ด้วยนะทำงานวิดีโอด้วยนะครับ ผม เปิดประตูให้หน่อยครับ เปิดประตูให้หน่อยครับ โอ้โห หมาอะไรมันเข้ามาทำอะไรกินวะเนี่ยวะโอ้ผมป่วยเนี่ยผมป่วยเลยเนี่ย ไปเลยไปเลยไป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 เลยครับโอ้เลยครับโอ้เราเราไม่ได้นี่ มันดีอะไรมารำคาญเนี่ยครับโอ้โห สั่งปัดจริงๆว่ะ อันนี้อะไรครับ รับไม่ได้ครับผมรับไม่ได้ครับผมขอแค่พิซซ่าก่อน ทำพิซซ่าเองดีกว่า เอาแป้งก่อน นี่ ไปแล้ว ไปแล้ว ขอไปกินพิซซ่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกินพิซซ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ผมก็ไปหาหมอนะครับทุกคน ผมนี่ไม่ค่อยสบายนะครับทุกคนไม่ค่อยสบายจริงๆนะครับดูสภาพหน้าผมดิหน้าผมเหลืองมากเลยอะแต่หมอจะช่วยรักษาให้เราหายป่วยแล้วกันนะ ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผม ผมครับผมผมป่วยนะครับอืม ขอกินพิซซ่าก่อน กินพิซซ่าก่อน อ่ะกินหมดแล้ว ก็ทำงานเสร็จแล้วอ่ะทุกคนก็ใครทำงานทำอาหารพิซซ่าเสร็จแล้วอย่าลืม ออกเวลาคนกลับบ้านอย่าลืมไปเรียนออนไลน์ด้วยนะครับผมอย่าลืมอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะครับครูส่งงานอะไรมา ช่วงนี้ ทำไมช่วงนี้มันแซงเป็ดจริงๆวะเนี่ยช่วงเนี้ยแซงเป็ดจริงๆแซงเป็ดมาก ช่วงเนี้ยแซงเป็ดจริงๆนะ โอ้ยป่วยมากโรงพยาบาลอยู่ไหนเนี่ยเออนี่ไงโรงพยาบาล hospital ให้หมอช่วยนะ <coughs> หมอ หมอช่วยผมด้วยนะครับหมอช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ หมอช่วยผมด้วยนะครับ ผมเป็นโรคป่วยนะครับ หมอช่วยผมด้วยนะครับผมเป็นโรคป่วยกันบ้านนะครับผมเป็นโรคป่วยโรคกันบ้านนะครับที่ผมทำกันบ้านมาเยอะ คุณคุณเป็นหมอใช่ไหมนะครับ คุณรักษาผมหน่อยครับ หัวอายุด้วยนะ ลูกสาวคุณเหรอครับ อย่าลืมพาลูกสาวไปเรียนออนไลน์ด้วยนะ คุณครับ อ่ะ ทุกคนมาทำอะไรที่นี่ ทุกคนมาทำอะไรที่นี่ เดี๋ยวรอหมอก่อน อย่าลืมกลับบ้านไปเสร็จอะอย่าลืมเล่นเกมเสร็จแล้วเนี่ย คุณก็กินอะไรเสร็จแล้วก็อย่าลืมไป ทำงานของครูก็ด้วยนะ อืม หมอเสร็จยังเนี่ย หมอ หมอเสร็จยังเนี่ยหมอ ผมไม่ไหวแล้วนะครับ ผมไม่ไหวแล้ว ผมป่วย หมอ ผมเป็นโรคป่วยกันบ้านครับ หมอช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยนะครับ โอ้ my god ดินะ หมอช่วยผมด้วย ผมเป็นโรคป่วย ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษนะครับ เออไม่ไหวจริงๆครับ คนป่วยนะคนป่วยไม่ค่อยสบายนะครับ หมอช่วยผมดูแลหน่อย เอานี่มันห้องเด็กเหรอ ขอโทษนะครับ ผมไม่มีอะไรอะอ๋อ ผมรับเด็กไม่ได้ ผมไม่ ผมไม่อยากอุ้มเด็ก ให้หมอ หมอตรวจก่อน เอ้ย เดี๋ยวนะ ร่างกายกลับมาเหมือนเดิมแล้ว หมอเขาให้ยากินแล้ว โอเค ออกจากโรงพยาบาลได้เลยนะครับ แต่รีบไปปิดคลิปก่อนเลยนะครับ อ๋อ ขอบใจนะหมอที่ผมช่วยเหลือผมให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ หมอขอบคุณมากเลยครับ เอ่อ เอาคุณคุณไปทำอะไรมาเนี่ย หืมช่วยเหลือตัวเองด้วยนะ คุณก็เอาออกได้ คุณก็อย่าลืมนะครับ ไปรักษาขาคุณด้วยนะครับ ดูแลขาคุณด้วยนะครับ อันนี้ผมก็หายปวดแล้วนะครับ โอเคครับ ผมหายปวดแล้วครับ โอเค มาละ ก็โอเค เริ่มปิดคลิปก่อน ก็คลิปนี้นะครับ ผมมา cast เกมอีกเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ตอนนี้ผมหายป่วยนะครับ ผมกลับมาหล่อเหลานะครับ ดูหน้าผมดิครับ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย